เจ้ากี่บังอาจมาลอบแลบขนมฉัน มันกิมมิคคำพูดฉัน
ดักเพื่อน love บ้านดีๆนะเว้ย
ดีแน่
ดีแล้วจะอ้วนเดี๋ยววันนี้ใช้หนี้ให้หมดเลย
กี่บาท
3
300
3 บาท
ได้เวลาเอาของเล่นคืนเด็กหญิงปุ๊กกี้และขยันออกมากันจริงๆเลย
เป่าเขาเป่าเตงเป่าเขาเป่าเตง
แหมหวานเจี๊ยบเลยนะคู่จิน
สวัสดีครับครูส้มจี๊ด
สวัสดีค่ะครูส้มจี๊ด
สวัสดีค่ะ
ผมไม่มีน้ำตาลหรอกนะครับ
แต่พวกเราก็หวานกันได้เสมอ
นี่เอาพัดลมมานี่เลย
ครูยึดได้ไงคะมันไม่ใช่ของเล่นนะคะ
เออจริงๆถ้าเจอเด็กหญิงปุ๊กกี้ก็บอกมาเอาของเล่นคืนด้วยนะ
ค่ะ
ไปขึ้นห้องเรียนได้ละ
อ้วนเดี๋ยวนี้มีของเล่นอะไรใหม่ๆปะ
โถส้วมอ่ะ Skibidi
เฮ้ยยังมีคนเล่นอยู่เหรอ
มีแบบแขวนสะพายอ่ะ
จริงเหรอจริงเหรอ
ดูสิจะสวัสดีคุณครูเมื่อไหร่
อ้าวนั่งอยู่ตรงนี้เหรอคะ
จ้านั่งตั้งนานแล้วค่ะ
สวัสดีครับครูส้มจี๊ด
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เอาขึ้นไปอยู่กับครูหลายวันแล้ว
ไม่เก็บไว้เล่นเองเลยเหรอคะ
พ่อก็ได้อยู่ นึกว่าจะไม่เอาอยู่ที่บ้านเนี่ยถามจริงๆคุณแม่เลี้ยงตามใจมากเลยเหรอ
ก็รวยอะค่ะและสวยมากด้วย
แต่ติดค่าข้าวเพื่อนอยู่นะครับ
โอ้ยไม่ต้องพูดอ้วนกำลังดีอยู่เลย
ไปไปไปขึ้นห้องเรียนได้ละ
ดักแกแทะกินเลยไปฉันเห็นแกถือมานานแล้ว
แก
อ้าวครูอยู่ตรงนี้สวัสดีค่ะ
มาอีกคนนึงแล้วใจคอจะไม่คิดจะแบ่งกันบ้างเหรอ
ปากซอยมีขายอยู่ค่ะ
เอา
นางเป็ดแกพูดกับครูอย่างนี้ได้ยังไง
เออฉันพูดก็ได้
ไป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  เด็กพวกนี้นะไม่มีน้ำจิ้มเลย
น้ำใจค่ะ
ขอบใจที่แก้ให้ คลิปนี้นะระบายสีอีกแล้วแต่ไม่มีสปอนเซอร์เลย
ได้คืนมาก็ต้องเล่นซีรูบิกจิ๋ว เฮ้ยเจ้าโลกับเจ้าดักมา เฮ้ยมีขนมมากินด้วยเหรอ
โหไม่มีน้ำอะไรกินเลยว่ะดักครอมันแห้ง
อ้าวแล้วทำไมแกไม่ซื้อมาล่ะ
เอ้าถ้าฉันซื้อมาแกก็แย่งฉันกินนะดิ ดีนะฉันเหลืออีกซองหนึ่งเก็บไว้กินกลางวัน
เฮ้ยฉันไม่มีว่ะ
เฮ้ยปุกกี้
เรียกคนสวยทำไมฮะกลัวลืมชื่อหรอ
แกแย่งของฉัน
ก็คนละซองครบพอดีนะ
เออจริงของมันนะ
ก็ซองเนี้ยฉันจะเก็บไว้กินตอนกลางวัน
จะกินทำไมตอนกลางวันก็กินตอนนี้คนละซอง
เออก็ถูกของมันอีก
แต่นั่นมันขนมของฉัน
แกไม่รู้จักแบ่งปัน
เออก็ถูกของมัน
โอ๊ยแกนี่ก็ถูกอะไรนักหนา
ทุกวันนี้สังคมอ่ะต้องแบ่งปันนะรู้ไหมจำไว้
งั้นขอของเล่นหน่อย
ไม่ให้
อ้าว
ปล่อยเดี๋ยวตีมือแตก
ดักมันไม่แบ่งปอนหรอก
ก็ของของมันจะแบ่งทำไมล่ะ
เอาแล้วที่มันยังเอาขนมเข้าไปเลย
ขนมกับของเล่นน่ะเองต้องแยกแยะ ขนมกับของเล่นแค่คำเรียกอ่ะก็ต่างกันละ
ไรวะยิ่งฟังยิ่งงงไปดีกว่า
โอ๊ย กี้ฉันช่วยแกแล้วนะเอาของเล่นมาหน่ะ
ไม่ให้
ว่าไงนะ
ไม่ให้
ชัดเจนดี แกมันเป็นคนไม่มีน้ำใจใหญ่ปุกกี้ขี้เหม็น
เออ แล้วใครขี้หอมมั้งวะ
วันนี้เราจะมาโหวตว่าเราจะวาดภาพระบายสีรูปใครดี
ปุกกี้ค่ะอ้าว
โอเค จงให้เหตุผลมาคนละหนึ่งข้อเริ่มจากเด็กหญิงยำโล
ไม่มีน้ำใจค่ะ
เด็กหญิงเทนนิส
ขี้เหม็นค่ะ
เด็กหญิงแพรรี่
ไม่สวยค่ะ
เด็กชายกาย
มันมีเยอะมากเลยครับ
โอ้โห แลดูเพื่อนๆเขาจะรักเธอมากเลยเนาะ
พวกมันชอบบูบี้หนูค่ะ
ทำตัวเองหรือเปล่า แล้วเด็กชายตินล่ะ
ติดค่าข้าวไม่ยอมจ่ายครับ
โอ้ยไม่กี่บาทเอง
โอ้ย300เร็ว
โอเคชั่วโมงศิลปะวาดภาพระบายสีนักเรียนปุ๊กกี้
โอ้ยหนูไม่ใช่ดาวโนไซ
ไหน เนี่ย ยีราฟ ไป ไม่วาดกระสือก็ดีแล้ว
ลาซื้อกลางวันแล้วมานอนนิ่ง
เต้ทำไมร้องเพลงเพราะอย่างนี้อ่ะ ชมเลื่อยเปื่อยชมเลอะเทอะ
ไม่มันไปหนักส่วนเทคเธอไหม
ปากดีแบบนี้ฉันว่าแกมันเข้มข้นเลย เฮ้ยดีๆนะลี่
ตัวอย่างก็ตามนี้เลยใครจะวาดอะไรก็ตกแต่งได้
เจ้ากี่บังอาจมันลอบแลบขนมฉัน
มันกิมมิคคำพูดฉัน
ฉันไม่กินหรอกนะกิมจิอ่ะมันจะเปรี้ยว
ๆฉันบอกกิมมิค
ถ้าจะพูดถึงไททานิกก็ต้องเป็นแจ็คกับโรส
ฉันบอกกิมมิค
ที่แกพูดหมายถึงที่ใส่ของเก็บความเย็นใช่ไหม
นั่นมันกระติกฉันไม่พูดกับแกแล้ว
เออดีไม่งั้นฉันก็เล่นไม่เลิกหรอกวันเนี้ย
นักเรียนทุกคนวาดรูปเด็กหญิงปุ๊กกี้ให้เต็มที่ไปเลย
โถครูก็ส่งเสริม ถ้าใครวาดดีอย่างกี้ให้50
50 สตังค์อะดิ
รู้ด้วย
โอ้ยค่ายังติดเลย กี้ผมสงสัย ครูส้มจีเขาไม่น่าจะชอบเธอนะ
สงสัยกี้ไปกวนประสาทครูเขาอะ
อ้าวรู้ตัวด้วยเหรอ
เด็กหญิงปุ๊กกี้ครูนะว่าเธอเป็นเนี่ย bad bad เนี่ยโอเคไหม
ถ้าว่าหนูเป็นยีราฟได้ก็ตัวอะไรก็ได้แล้วค่ะ ได้กี้
เพิ่งจะเริ่มตีเส้นเองวัยรุ่นไม่ต้องรีบ
กี้ผมจะให้โอกาสคุณนะผมจะว่าคุณดี
ๆขอบใจอ้วน ซึ่งปุ๊กกี้ก็ต้องว่าตัวเองดีอยู่แล้ว ซึ่งมันไม่สวย ปุ๋ย
ปุ๊กกี้ตัวแสบชายเจ้าว่าจะเป็นอย่างนี้เลย
คนอย่างมันอะนะต้องกลายเป็นโทรศัพท์
คนอย่างมันอะนะต้องกลายเป็นอุลตรี
ดักเพื่อ love วาดดีๆนะเว้ย
ดีแน่ ขอสีหน่อยครับ
เฮ้ยดักไวเกิน
ขอบคุณค่ะ
แน่เมื่อกี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมตอนนี้มาเป็นตัวแล้ว
ผมว่าเพื่อนดีทุกคนแหละ
แหมเจ้าอ้วน
ทำดีเดี๋ยวพี่ให้ตีบ
คืนของเก่าก่อน
อุ๊ย
ปุ๊กกี้กับสัตว์เลี้ยงที่น่ารักของเขา
เจ้าปุ๊กกี้กลายเป็นโทรศัพท์ซะ
ระบายสีอะไรดีเนาะให้กับหน้ามัน
ใครเอาสีบ้าง
ผมครับ
อ้าวไม่ใช่ติน
ครับ
เตงเขาระบายสีก่อนนะ
สีแห่งความรักหรือเปล่าจ๊ะ
โอ้ยจะหวานอะไรกันนักกันหนา
ขอบคุณค่ะ มีคนอิดแล้วหนึ่ง
เดี๋ยวเอาสีคืน
นางเป็ดพูดไร แกนี่แซวครูมั่วซั่วเนาะครูค่ะนางเป็ดแซว
อ้าว เจ้ารี่ บีว่าอย่าไปถือสาเพื่อนมันเลยนิด เฮ้ย เราต้องด่ามันนิดเอาเลย อย่าทะเลาะกันได้ไหมสองคนฉันจะทำงาน
หลังจากแกทำงานแกก็ควรไปโรงพยาบาล
ฉันบอกหลายทีแล้วว่าฉันไม่ได้เป็นอะไร
เอ๊ะว่าตัวเองให้ดูดีเนาะ
แล้วใครจะว่าตัวเองไม่ดีล่ะคะ
ท่าน
ผมก็พักราชการมานานแล้วไม่ต้องเรียกผมว่าท่านหรอกนะ
ขอจำเบอร์หน่อยได้ไหมคือ
ได้ดิ
ทำไมคุณถึงชอบเขาเก
ทั้งความหล่อแล้วก็ความเก่งแล้วก็ทุกๆเรื่องอะค่ะแค่จะเป็น infinity
อู้เอาเรื่อง น้อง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 ปลาจู้มีกี่ตัว
ตัวเดียว
ตอบแบบนี้จบเร็วจบเร็ว
รีรีพอสีน้อยอย่ามัวแต่เล่น
ไปหยิบเอง
เป็นจังซาน
คุยในนี้เรามีของเล่นซ่อนไว้ เฮ้ยใครมาหยิบ
คือส้มจี
เอาอีกแล้วนะ
เฮ้ยเมื่อไหร่คืนนะคะ
2 ปี
โอ้ยนานจุง
เดี๋ยวจะเล่นโชว์ให้ดูด้วยเพราะไปแข่งมา
แข่งที่ไหนมาเราอะ
โอ้โหวันนี้วาดสีแบบสีสไตล์
ปุกกี้แฮร์รี่ควีน
อ๋อวาดกี้เป็นไอติมเหรอ
แฮร์รี่ควีนนั่นมันแฮร์รี่ควีนหูตึง
วาดตัวเองก็ต้องวาดสวยๆหน่อยนะคะ
โอ้โหวันนี้ทำไมผมวาดสวยจังเลยชมตัวเอง
วาสนาผู้ใดเนอะได้แฟนวาดรูปสวยสวย
แกเอาอีกแล้วเหรอ
แกต้องกลายเป็นไอโฟน
แกเหมาะกับการเป็นก้อนขี้ที่สุดแหละอยู่ตรงไหนก็เหม็น แกต้องกลายเป็นปุ๊กขี้แต่ดูให้เป็นไม้โทนะคะ FC
นั่นแกวาดแมงวันหรือแครอทนะ
แกนี่ตาไม่ดีนะเดี๋ยวจิ้มตาแตก
นี่จี๊ดก็ระบายเหมือนกันนะดีกว่าอยู่เฉยๆแบดแบดซูบารุใช้บอกกันไม่รู้
จริงๆอ่ะเต็งไม่ต้องวาดปุกกี้ให้มันดีๆหรอกค่ะ
ไม่ต้องพูดมากเจ้าโล ดีแล้วจะอ้วนเดี๋ยววันนี้ใช้หนี้ให้หมดเลย
กี่บาท
300 3 บาท
รีเดี๋ยวเราเอาอุนจี้ปลอมไปใส่ในรองเท้าปุ๊กกี้ไหม
ก็ดีนะ
ได้ยิน
เตงเมื่อไหร่จะพาเขาไปกินสเต็กอะคะเขาอยากกินสเต็กไก่
มีตังค์ซื้อแค่หมูปิ้งนะครับ
หมูปิ้งก็ได้ค่ะ
เกินหมูปิ้งก็ยังจะไปกับเขา
เอ้าความรักมันไม่ได้อยู่ที่เงินเว้ยกินหมูปิ้งก็อิ่ม เจ้าโลอะอุตส่าห์มาเป็นอาหารที่เรากิน
ฉันไม่ใช่หมู ฉันคือเอลโรเจ้าหญิงแห่งเมืองน้ำแข็ง Ready go Ready go
โอ้ยแกโกไปไกลไป
คนกำลังมาเลย inner กำลังมาเลยมาขัดกันจะได้
พี่อ้วนทำงานเสร็จอีกแล้ว
วาสนาผู้ใดเนาะแฟนทำงานเสร็จไวไว
แหมมันก็มาพูดใส่หน้าฉัน
แพรรี่ไปส่งแล้วนะ
ฉันไปมัดมือเธอไว้เหรอ
อ้าวเร่งมือกันนะคะนักเรียน ถ้าสวยๆก็ทางนี้เลย
เอ้ยเสร็จวูวูแววแววนี่กี่ให้ดูแป๊บเดียว
ใครอยากดูของหล่อน
เสร็จแล้วนะ
เฮ้ยวันนี้ปุ๊กกี้มาว่ะ
ฉันมาของฉันทุกวันแหละ
เต้งเขาระบายสีเสร็จแล้วนะจ๊ะ
เชิญก่อนเลยครับตามไป ฉลามนั้นชอบงับคุณส่วนผมนั้นชอบคุณงับ
โอ้ยฉันเลี่ยนจะไม่รู้จะเลี่ยนยังไงแล้ว ปล่อยให้มันเลี่ยนไปค่ะ
ส่งกันครบแล้วไปดูใกล้ๆกันอีกรอบหนึ่งเลยนะคะ
ฮาเลกีฮูฮาเฮฮาเลฮาเลฮาเล
โอ้ยสนุกอยู่คนเดียวอะ ปุ๊กกี้คนอย่างแกนะแมงวันต้องตอมเต็มตัว
จริงจริง ค่ะคาปิบากี
แกคากิขาหมูอ่ะ
อุ๊ย
เด็กหญิงปุ๊กกี้น่ารักไร้เดียงสาแอปเปิลแต่สมองไม่มี
ใช่
เฮ้ย ถ้าวันหนึ่งเขาไม่อยู่เตงจะหาเขาเจอไหมอ่ะ
เขาติด GPS ไว้ในหัวใจเลยนะครับ ฉลามนั้นชอบงับคุณส่วนผมนั้นชอบคุณงับ
คิดว่าตัวเองเสียงดีมากมั้ง
ชอบของใครคะแนนเต็ม10เริ่มโหวต
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้นะครับ